1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติประเด็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก็ถูกยกขึ้นมาถกเถียงอีกครั้งนะครับ ระหว่างเสียงลูกจ้างที่บ่นว่าค่าแรงไม่พอกับค่าครองชีพ กับนายจ้างที่มองว่าเพียงพอแล้ว และถ้าการขึ้นค่าแรงอาจจะสร้างภาระจนแบกรับไม่ไหว เมื่อวานนี้ที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้ประกาศว่ารัฐบาลจะผลักดันการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ 400 บาท ให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่ผู้ใช้แรงงานทุกท่าน ซึ่งคุณพิพัฒน์เปิดเผยว่าการดำเนินการจะต้องผ่านกลไกของคณะกรรมการค่าจ้างแบบไตรภาคี ประกอบด้วยนายจ้าง ลูกจ้าง และภาครัฐ ที่ผ่านมามีทั้งเสียงคัดค้านจากฝ่ายนายจ้าง และข้อเสนอจากฝ่ายลูกจ้างให้ปรับขึ้น ครอบคลุมทั่วประเทศ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่ง ท่านก็บอกว่ารู้สึกหนักใจเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจของไทย ได้รับผลกระทบหลายด้าน จึงต้องศึกษารายละเอียดอย่างถี่ถ้วน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ กระทรวงแรงงานยืนยันว่าจะดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลให้สำเร็จตามที่ได้ให้คำมั่นไว้ครับ